สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกมBioShock นะครับผมวู้ฮู้นะฮะใน part ที่ 3 นะครับ โอเคหลังจาก part ที่แล้วเราได้พลังไฟมา ไฟมา ได้แล้วไฟมาฮะได้แล้ว แล้วก็เสียเวลาไปกับการค้นหาของบ้าบอคอแตกอะไรของผมก็ไม่รู้นะฮะเติมเลือดแป๊บ โอเคเยี่ยม ก็เลยมาต่อกัน part นี้เลยแล้วกันนะฮะกินยาแป๊บหนึ่ง ชื่นใจ มา ได้ปืนมาพึบเลย อุ้ยเนี่ย Big Daddy ว้าว what the fuck yo yeah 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 เออสู้ไปน่าจะลำบากน่าดูให้ตัวนี้ แม่งเราอู้รอรอรอ เออ เออ <laughs> มันบ่นอะไรวะฮะเฮ้ย ก็ดูของนะฮะ นี่เราเปลี่ยนกระสุนไปด้วยเนี่ย ได้เหรอ เป็นกระสุนเงินกระสุนทองอะไรพวกเนี้ย กระสุนระเบิดอะไรเงี้ย จำสุดๆเลยฮะ ปล่อยแม่งไปฮะ อย่าไปยุ่งเขาด้วย โอเค อันนี้มันเหมือนพูดแบบไสยกรรมนะฮะ ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เตรียม ของแป๊บ
Two eyes. Is there some law that says we must?
โอ้ย มึงอีกแล้วเหรอ โอ้ shit
You'll have to find some way to get through to surgery and
อะไรกันเหมือนมาแล้ว มันสู้กันแล้วครับ เอาแล้วไงครับ คุณหมอกับ คนธรรมดาสู้กันตกมาแล้วครับ คุณหมอเป็นฝ่ายชนะนะฮะ โอเคหลังจากไอ้ part ที่แล้วนี่สู้กัน ผัวเมียสู้กันนะฮะ
Bombs and toss it right back in his gob. Or anything else that might be
อันนี้เราแฮ็กได้16 บาทนะ เราแฮ็กได้ฮะแต่เราไม่แฮ็กดีกว่า ขี้เกียจ เลือดนะฮะเลือดเราตันเก็บได้ถึง9เลยนะฮะ ไม่เป็นไรเก็บตามทางก็ได้ ขึ้นไปไงเขาเนี่ย โอเค เอาไอเดีย เอาขึ้นยังไงวะเนี่ย <laughs> ขึ้นไงอ่ะโอเคฮะ อู้เชื่อ หลังจากที่ผมเดินมาทางเก่าแล้วก็เข้ามาที่ทางนี้นะฮะไอ้ที่ต้องเอาไฟมาเผาแล้วก็เข้ามาหาไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นหมอโดนแทงอิริเคคะเนี่ย แล้วผมก็เข้ามาประตูนี้นะฮะ ใช้เวลานานเหมือนกัน ก็จะหาเจอเดินมั่วๆมาฮะ แล้วก็มาเจอกับพลังพิเศษนะฮะก็คือ เนี่ยเจ้าเนี่ย มัน เป็นพลังดูดของนะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับไอ้ที่มันพังหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปลองกันก่อนนะครับ โอ้เดินมานานเหมือนกันนะ โอ้เล่นมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย เดินกลับไปทางเก่านะครับ เอ้ย อ๋อ ชิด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  เนี่ยหมอจะเอาใช่ไหม ตายไปซะ ไปดูกันว่าจะได้ผลหรือไม่นะฮะ เกือบ เลยไปเลย คือแบบแม่งใช้เวลา10 กว่านาทีได้ ไอ้ตัวนั้นก็ยังอยู่ข้างในนี่อยู่เลยนะฮะเดินกับเก็บกับเก็บอยู่เลย อ้ายน่ากลัว พอมันได้ผลเธอขี้เกียจเดินไปเดินมาโอ้เดี๋ยว
Do not approach the sisters.
ต้องใช้พลังนี้ละ เดี๋ยววะ เฮ้ยมันบั๊กว่ะเดี๋ยวก่อนนะ บั๊กก็ตบ ตบตบตบอ๋อโอเครู้ละ เดี๋ยวนะฮะ มันต้องอย่างนี้สิวะ โอ้เย เฮฮะ ต่อครับยาวๆฮะ เล่นแม่งก่อนเลย แตก มีระเบิดก็ใช้เนี่ยแหละ <laughs> ต้องไปเอาจริงๆด้วย อ่ะ เอี้ยว หมอมึงบ้าไปแล้วเนี่ย นี่ศัลยกรรมเหรอ อี เดี๋ยวต่อ
You ruin everything! Get him! Have your harpies tear him to bits!
อะไรอ่ะ ว้าว เฮ้ยมันเอาจริงว่ะเดี๋ยวก่อนนะ ก็ ฉีดยา แล้วก็แฮกแม่งเลยแฮกกลับครับแฮกกลับ เราทางนี้เราก็ต้องเอานี่เจ้านี่ลงมาไม่ผิดเอานี่ลงมา จึ๊บเราเป็นสายตรงนะฮะ สายตรงๆครับเป็นคนตรงๆฮะนี่ไงได้ละ <laughs> ง่ายดายฮะเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่อันนี้ อันไหนวะ เฮ้ยชิบหายแล้วสายตรงกู อันนี้ นี่แหละ โอเค เอาฉีดยาก่อนอืด อะไรกันนะ ไฟฟ้าเรียบร้อยยิงแม่งระเบิดซะ แหวว <laughs> มันร้องไอ้ฝั่งนู้นไปได้เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนนะฮะ ไอ้ตัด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 บ้าบอแล้วนะ อย่าลูก ตรงนี้มันรู้สึกจะเล่นยากกันนะตรงเนี้ย โอเค ยาวๆยาวเอ้ย เอา เฉยเลยยังไงอะ ตรงหานี้ โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่ง เป็นรอยต่อฮะ นี่ป่าวะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ที่หายแล้ว อันนี้ วู้ มันเป็นตู้เซฟฮะ มีอะไรมีแค่เนี้ย ไฟฟ้า เอาแม่งมาเลย เอามาเป็นพวกให้หมดฮะ เราเป็นสายพวกแบบ นี่พวกนี้เลยนี่ สายอะไรไม่รู้ พวกนี้แหละ สายนี้แหละ ตรงๆครับ ตรงๆ โอเค ผมไม่ใช่ชอบระบบอย่างนี้นะ แม่งงง ตรงนี้นะฮะ แค่นี้เอง โอเค มีเพื่อนละ <laughs> ไอเชื่อมาแก โอ้ย มาอะไรแก เป็นเพื่อนอะไรมาเป็นเพื่อนกัน มาเป็นเพื่อนกันเถอะ อ๋อ มันได้มากสุด2เครื่องเหรอ อ้าว มากสุด2เครื่องฮะ ปืนหมด ปืนหมด โอเค ไปเลย เติมเลือดฮะ เก็บ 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 นั่น ไง
What can I do with this one, Aphrodite?
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
She won't
โอ้ยโอ้โหย
stay still!
หมอเหรอ
To make them beautiful, but they always turn out wrong.
วิดีฟูพี่มึงอ่ะอือหือ
Too fat. This one, too tall. This one, too symmetrical.
โอ้โห
What's this, goddess?
An intruder!
อีว ที่นี่แม่งโรคจิตว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยมึงเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงศพแม่งเลยเจอบอสแล้วฮะเจอบอสแล้วครับ ให้ลูกน้องยิงไหมฮะ เจอศพเจอ ช็อตไปดิ เดี๋ยว ลูกซองลูกซอง โอเคเดี๋ยว ไปยัง ไปยัง ช็อตแม่ง โถเอ้ย เอายังไงระเบิดหลังแอนไปปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ยเอาไงวะ ป๊อปปี้ฆ่าแม่งเลยเพื่อน ไม่ต้องมาหลบ อะไรทั้งนั้น มันหนีไปแล้วฮะ ตามล่าตามล่า หนีไปไหน บายนะตรงนี้สบายนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ช็อตนะช็อตนะ มันน่าจะช็อตยาวๆตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวช็อตไปก่อนช็อตไปก่อน ต้องการพื้นที่แรงกว่านี้ฮะ ช็อตกันนี่ถือว่าแรงแล้วนะ สู้แม่งไม่ได้เลยอะ ผมไม่กล้ายิงไงตรงเนี้ยแม่ง เดี๋ยว ช็อตดิ ทุบ อือหือ ตายยากชิบหายเลยตัวนี้
All right. It was time somebody took care of that sick bastard.
โอ้ย
Make sure you get the key off Simon.
เมื่อกี้เจอ เห็นตู้เซฟอยู่ฮะเดี๋ยวเราไปแฮกกัน
Head back to emergency access. I'm working my way to the backside of Port Neptune myself.
ดีน่า สงสารเนี่ย
We'll get there soon enough.
โอ้ยสุดยอดอีกสัก5 นาที ผมไม่รู้เลยไงว่ากี่นาทีแล้วที่เราต้องเล่น เวลามันรวนไปหมดเลย หาวิธีนั่นอยู่ โอเค ตรงนี้ ยิบหายแล้วเร็วจัง ลงมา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  นั่นแหละนั่นแหละดีดีดี ยังไงดีอะ โอเคอันนี้นะฮะแล้วก็มาทางนี้ปึ๊บแล้วก็ให้มันขึ้นมานะฮะปึ๊บก็ให้ ตรงนี้มาฝั่งนี้นะฮะ ไงต่อ ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็มาตรงนี้ เยี่ยมฮู้ โอ้ย โอเคเลือดเต็มนะฮะ เติมเลือด ว้าไปต่อครับผมอีกสัก5 นาทีนะฮะ เพราะ เดาไม่ได้เดาไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ เรามาเพื่อทำอะไร หาคลีหรือเปล่า กระสุนนี้มี เท่าไหร่40 นัดอันนี้แม่งมีศูนย์ละเดี๋ยวต้องไปหาปืนซื้อมาแล้วนะฮะซื้อกระสุนปืนมาใช้ โอ้ย เก้าอี้ก็มีเลย <gasps> ห้องเดิม มามีน้ำนะตรงเนี้ยเอ้ยน้ำใช้ไม่ได้ผลเหรอ ได้ผลเว้ย อ้าว เนี่ยฮะพวกนี้เล่นของแรงนะฮะ เก็บทุกอย่างมีค่าเก็บให้หมดงำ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 วู้ มันอยู่ฮะเนื้อเรื่องมันก็ค่อยสรุปไปดูคนอื่นแล้ว <laughs> เนื้อเรื่อง เดี๋ยวในเรื่องเกมนี้มันซับซ้อนจนผมงงไปหมดแล้ว อุ้ย อะไรวะ
Sounds like another tunnel collapse. Welcome to Rapture, the world's fastest growing pile of junk.
มันโดนอะไรทำไม มันเขย่าเอ้า อะไรวะเนี่ย มันให้เราไปทางนู้นอะ แต่เราต้องมาทางนี้ว่ะ อุ้ยเชี่ย
It's a little one. Here's your chance to get some Adam.
เฮ้ยเดี๋ยว Big Daddy มันโดนอะไรวะ มัน ไม่น่ากระเด็นมาขนาดนี้เลยเนี่ย Big Daddy อะ Big Daddy
It's just you and me and all the tasty Adam I can drink.
เอ้ยโดนยิงใครยิง
Stay away from her, or it is you who will be shot next.
เฮ้ย
Easy now, Doctor. He's just looking for a wee bit of Adam. Just enough to get by.
I'll not have him hurt my little ones.
It's okay, lad. That's not a child. Not anymore, it ain't. Dr. Tenenbaum saw to that.
Bitte do not hurt her. Have you no heart?
Aye, that's a pretty sermon coming from the guru.
อ๋อมันเป็นด็อก เตอร์มันยัง
Coupled up them creatures in the first place.
มีสติอยู่คนนี้นะฮะ
Took fine little girls and turned them into that, didn't you?
แปลตอนนี้ผมแปลอยู่ในใจเว้ย
Listen to me, boy. Survive without the antidote.
แต่ไม่กล้าพูดออกมา
Things
ไอผู้หญิงคนเนี้ยเขามันเรียกว่าอาดัมเว้ยซึ่ง Big Daddy อ่ะไอตัวชุดเจาะ
The lives of my wife and child for Tenenbaum's
เขาต้องคอยดูแลเด็กครับ
Here!
ซึ่งไอสารที่
There is another.
เราฉีดอยู่อะ ไอสารเนี่ย น่ะเขาเรียกว่าอาดัมนะฮะ
From their torment.
ซึ่งผลิตมาจากตัวเด็กได้
I will make it to be worth your while.
ที่มาจากปิงอ่ะ อันนี้มันให้เรา ฆ่าหรือว่าช่วยเหลือนะฮะเรากดช่วยเหลือกดตัว L no no อันนี้ผมแปลมาเลยเนี่ย นี่ครับเด็ก
You saved me.
You save me
Is not always easy. Yes.
นี่ครับเด็กก็มันจะเข้ามาในรูนี้ เป็นรูที่เด็กสามารถวิ่งหนีได้นะฮะ
Those things may look like wee little girls, but looks don't make it so.
กด L นะฮะมันเป็นการช่วยเหลือนะครับ ผมรู้อยู่แล้วผมก็เลยไปแปลมาฉะนั้นผมกดมั่วแน่นอนนะฮะ L ด้านขวานั่นแหละ อะไรกันโอ้
That's if the price ain't too dear, of course.
อ๋อนี่ไงซื้อพลัง อะไรอ่ะมันคืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจ เหมือนเป็น perk นะฮะ พลังจิตกับสายฟ้า อ๋อมันเป็นพลังครับซื้อได้แล้วอัปเกรดยังไง แล้วเราซื้อไปแล้วแต่เราก็ไม่ได้ใช้เมื่อกี้เหรอ เวน ตูซื้อแต่ตูไม่ได้ใช้เนี่ยนะ What the fuck อ๋อมัน อ๋อเวนละ ผิดว่ะ <laughs> คือเมื่อกี้เป็นพลังใช่ไหมอันนี้ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าไงอ่ะเพิ่ม มันเป็นการเพิ่มเว้ยเพิ่มความสามารถของตัวเองอันนี้ คือเลือดจะเยอะขึ้น EVE นี่คืออะไรจำไม่ได้แล้วเก็บของมากขึ้นเหรอหรือว่าอะไร อ่านแป๊บ ใช่น่าจะใช่นะ โอ้เดาล้วนๆ เอาเป็นว่าเราต้องช่วยเด็กหรือไม่ก็ เงินนี่แหละ เก็บวู้ฮู้ อีก5 นาทีอีก5 นาที เอาอย่านานนานๆหน่อย มา ยาวฮะ เหมือนได้ยินเสียงเด็กหรืออะไรบางอย่างนะ นี่มันทางเก่าไหมเนี่ยใช่ปะ ถ้าใช่นี่พีคสัตว์ ทางเก่าชัวร์ฮะตรงนี้ ขอจัดการในเจ้านี่ก่อน
Time to take on one of them big daddies. Won't be easy, but it's the only way to get to level 6.
โอเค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 เราเป็นสายตรงใช่ไหม
And the
ไปตรงไป ตรงไปเลี้ยว ตรง ตรงอีกทีตรงอีกทีนึง โอเคตรงไป ปิงเนี่ยฮะผมเป็นสายแบบง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมาย นะฮะมันช่วยเราได้มากเลยทีเดียวเชียว เข้าไปทุบครับเข้าไปทุบฮะ อะมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหน <gasps> โอ้ shit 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 เบ็ดดี้ โว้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  what the fuck เฮ้ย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 มันเอาแม่งเอาอ่ะแม่งเอาอ่ะ ผมล่อก่อน ล่อมาฝั่งนี้นะฮะเพื่อให้ไอ้เจ้านี่มัน <gasps> มันระเบิดไปแล้ว โอ้โห โอเค โอ้ย มานี่เลย เอ้ย เสียงโทรศัพท์ผมเอง แป๊บแป๊บแป๊บ เมื่อกี้แม่โทรมาพอดีฮะ งง
Thank you.
Thank you
Thank you.
<laughs> โอ้แย่เหมือนกันในตัวนี้แม่งเจอแล้วแบบจุ้งเลยอะ เวลากูเท่าไหร่เลยวะเนี่ยมันนานเหลือเกิน จะตัดไปช่วงๆแล้วกันตัดแบบตัดกันยับยับยับเลยฮะ part นี้ ยาว โอเค ไปต่อครับ Big Daddy นะฮะ เจอไปก็ต้องเตรียมพลังช็อตไว้เยอะ ไว้ตัวนี้พุ่งเร็วมาก <gasps> ชิ้นนี้แม่งกดส้นตีนมากเฮ้ย ตัวได้ <laughs> ล่วงเลย ทีเดียวรู้เรื่องเลย โอเค ตอนนี้มันออกไปแล้ว นะฮะ กลับบ้านกลับที่เก่านะครับ เดี๋ยวไปเจอจุด save ตรงไหนก็
Are you almost back to emergency access?
ตรงนั้นแล้วกัน
Come through as soon as you get there. You got Ryan's eye now. You won't hear him coming,
โว้วโว้วโว้วโว้
but he'll be there before you know it.
วโว้วโว้ว โว้วโว้วโว้ว เอาใช่ล่ะ ปาเบิดมาดิปาเบิดมาดิ รู้เลยอ่ะ มันไม่ปามามันฉลาดนะ เราเจอที่ซื้อพอดีเลย เปียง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 5นะครับ โอเค นี่อะไรอ่ะ ข้างมันนะ โอเค นี่ห้องอะไรอ่ะ เป็นลิฟต์นี่หว่าใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมว่าพักแค่นี้ดีกว่าไหม เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะนานมากเลยนะ ถ้าเล่นแต่ละทีนะฮะ <laughs> กลัวนานเฉย โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ yeah.